สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ไวรัลเจ้าสาวทองคำเห็นของขวัญแต่งงานยิ่งตาแตกเฉลยที่บ้านทำงานอะไร เว็บไซต์ต่างประเทศรายงานเรื่องราวที่กลายเป็นไวรัลบนโลกออนไลน์กับภาพเจ้าสาวที่สวมสร้อยคอทองคำหลายสิบเส้นรอบคอของเธอจนถูกเรียกว่าเจ้าสาวทองคำนอกจากนี้จำนวนของขวัญแต่งงานยังมหาศาลจนหลายคนพากันอิจฉารายงานข่าวระบุว่างานแต่งงานดังกล่าวเกิดขึ้นในวันที่ 8-9 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในเมืองเตินอันประเทศเวียดนามเจ้าสาวชื่อคิมเฟืองวัย 28 ปีและปัจจุบันบริหารธุรกิจของครอบครัวเจ้าบ่าวคือหงอกทันอายุ 31 ปีทำงานด้านก่อสร้างและธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คิมเฟืองผู้เป็นเจ้าสาวกล่าวว่าจำนวนของขวัญแต่งงานทั้งหมดที่ทั้งคู่ได้รับได้แก่ทองคำแท่งประมาณ 25 แท่งครอบครัวสามีของเธอมอบให้ 1,500 ล้านเวียดนามดองหรือประมาณ 2,200,000 บาทพ่อแม่ผู้ให้กำเนิดของเธอ 1,000 ล้านเวียดนามดองหรือประมาณ 1,450,000 บาททุนธุรกิจจากทั้งสองครอบครัวเงินอีก 7,000 ดอลลาร์หรือประมาณ 250,000 บาทและสร้อยคอเพชรที่ครอบครัวและน้องชาย2คนมอบให้นอกจากนี้ซองใส่เงินแต่งงานทั้งหมดจากแขกทั้งฝั่งพ่อและแม่ก็ยังถูกเก็บไว้ให้ทั้งคู่ฉันกับสามีดูแลงานปาร์ตี้และรับแขกมาหลายวันเราก็เลยเหนื่อยมาจนถึงวันนี้ฉันยังไม่ได้ตรวจดูของขวัญแต่งงานหรือเปิดซองดังนั้นฉันจึงไม่สามารถคำนวณจำนวนเงินที่ผู้คนให้มาได้อย่างแม่นยำเจ้าสาวคนสวยสารภาพเมื่อพูดถึงว่าเธอรู้สึกประหลาดใจหรือไม่ที่ได้รับของขวัญแต่งงานที่มหาศาลจากญาติๆของเธอเจ้าสาวรายนี้บอกตามตรงว่าเธอรู้สึกประหลาดใจมากกับของขวัญล้ำค่าข้างต้นเพราะเธอไม่เคยคิดถึงมันเลยนอกจากนี้เธอยังเป็นคนประเภทที่ชอบอยู่คนเดียวและออกไปเที่ยวกับพี่น้องในบ้านเพียงไม่กี่คนเท่านั้นทว่างานแต่งงานยังคงได้รับการสนับสนุนจากญาติๆโดยมอบของขวัญล้ำค่าและส่งคำอวยพรมากมายฉันรู้สึกตื้นตันใจจริงๆเมื่อได้รับคำอวยพรและของขวัญแต่งงานจากทุกคนฉันขอแสดงความขอบคุณอย่างจริงใจต่อทั้งแม่และญาติและเพื่อนฝูงเมื่อถูกถามว่าเธอกลัวที่จะอยู่กับแม่สามีหรือไม่คิมเฟืองก็มั่นใจในความสัมพันธ์ของเธอกับแม่สามีเธอบอกว่าตอนเจอกันครั้งแรกเธอก็ได้รับความรักและการดูแลเอาใจใส่จากพ่อแม่ของสามีเหมือนเธอเป็นลูกสาวของพวกเขา ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากsanook.com ขอบคุณครับ